เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาว Suwanan Towjai นักศึกษาหลักสูตรอุตสาหกรรมศิลป์ วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงเรื่องที่ดิฉันรับรู้มาตั้งแต่เด็ก เพราะมันคือเรื่องราวที่เกี่ยวกับบ้านเกิดของดิฉันนั่นเองค่ะ พระธาตุเด่น พระรอดขลัง ลำไยดัง กระเทียมดี ประเพณีงาม จามเทวีศรีหริภุญชัย คำขวัญที่ดิฉันได้กล่าวไปข้างต้นนั้น คือคำขวัญประจำจังหวัดของลำพูนนั่นเองค่ะ ลำพูนเป็นจังหวัดเล็กๆในภาคเหนือที่เรื่องราวของประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ได้เล็กตามพื้นที่ แต่กลับยิ่งใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในดินแดนล้านนา เดิมลำพูนมีชื่อว่านครหริภุญชัย สร้างขึ้นเมื่อราวปี พ.ศ. 1200 โดยมีราศีวาสุเทพเนี่ยได้เกณฑ์พวกละว้าล่องเรือลงมาจากต้นแม่น้ำปิงเพื่อสร้างเมืองใหม่ ครั้นเมื่อท่านสร้างเสร็จเนี่ยก็ได้อัญเชิญพระนางจามเทวีลงมาปกครองเมืองเป็นพระองค์แรก จากนั้นนครหริภุญชัยก็มีกษัตริย์ปกครองเมืองสืบต่อกันมายาวนานอีกหลายพระองค์ ยาวนานกว่า 600 ปี ก่อนที่ตกเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรล้านนา และของพม่าอีก 200 กว่าปี จนมาถึงสมัยกรุงธนบุรี เจ้ากาวิละท่านได้รับการสนับสนุนจากพระเจ้าตากสินมหาราช ขับไล่พวกพม่าจนสำเร็จ แล้วอัญเชิญให้เจ้าคำฝั้นลงมาปกครองเมืองลำพูน ต่อมานครหริภุญชัยหรือนครลำพูนของเราเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงการเมืองการปกครองในปี พ.ศ. 2475 โดยการยกเลิกตำแหน่งเจ้าผู้ครองเมืองจนมาถึงปัจจุบัน ลำพูนในปัจจุบันเนี่ยมีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรมเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังมีงานหัตถกรรมที่เป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัด ก็คือผ้าไหมยกดอก นอกจากนี้เนี่ยยังเป็นแหล่งปลูกกระเทียมลำไยแห่งใหญ่ของภาคเหนือ และมีนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่สี่เหลี่ยมเศรษฐกิจร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่อีกด้วยค่ะ หากเพื่อนๆ คนไหนเนี่ยสนใจที่จะเดินทางไปเที่ยวในจังหวัดลำพูนของเรา จังหวัดลำพูนเนี่ยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกก้อหลวงที่ตั้งอยู่ในอำเภอลี้ ซึ่งห่างไกลจากชุมชนเป็นเขตธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติก้อหลวงค่ะ แล้วก็มีสะพานขาวทาชมพู ซึ่งตั้งอยู่อำเภอแม่ทา ซึ่งเพิ่งก่อสร้างมาใหม่ประมาณ 4-5 ปีก่อน ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนจังหวัดลำพูนเนี่ยนิยมไปในช่วงเทศกาล ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือว่าสงกรานต์ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นอนุสาวรีย์เจ้าแม่จามเทวีค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเมืองของจังหวัดลำพูนเลย เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปกราบไหว้บูชาเจ้าแม่จามเทวีนะคะ และที่อยากแนะนำเป็นพิเศษมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือวัดพระธาตุหริภุญชัย ซึ่งเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่บ้านคู่เมืองลำพูนของเรามายาวนานหลายร้อยปีค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันหวังว่าสิ่งที่ดิฉันได้เล่าไปวันนี้จะทำให้เพื่อนๆ ได้รู้จักเรื่องราวเล็กๆ ของจังหวัดน้อยๆ ลำพูนในภาคเหนือไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ